คุณ
อืม
มึงด้อมไหนเนี่ยเดี๋ยว VS กันเลยคาเฟ่พรรคก้าวไกลกับคาเฟ่เพื่อไทยแล้วก็จะมีนี่ฮะทุกคน เขาก็ไม่ยอมกันนะ
เออ
เขาก็ไม่ยอมกันนะของเพื่อไทยเขามีฮิตมิ้นช็อกเนี่ยที่นี่ทำประชาช็อกนะ
เออ <laughs>
สีชมพู
อ๋อประชาชนช็อก
อเมริกาโน่ส้ม
นี่ฮะทุกคนชัดเจนนะเพราะว่าหลักๆเขาเนี่ยเขาจะเล่นเป็นธีมส้มนะเครื่องดื่มส้มไซรัปส้มนะผมน้ำหวานส้ม ไปโอ้โหแสดง
เออ
คุกุ่นแล้วทุกคน ไปเอาไปดูกันครับทุกคนข้างในผมอาจจะไม่เห็นชอบก็ได้
พี่บังก็ไม่ออกเสียง
ตัวนี้ก็ไม่ออกเสียงก็ได้ก็เป็นไป
งด
ก็ไม่รู้อะไรเลยนะคลิปเนี้ย
ได้นะ ก็งดออกเสียงก็เป็นไปได้นะ ไป คุณลองถามเขาดิ คุณ
อืม
มึงด้อมไหนเนี่ย
ดำมอง
ด้อมมองจะด้วย
อ๋อไม่เกี่ยวกับการเมือง
เออ
ไอ้ตัวนี้ด้อมมองอย่างเดียวฮะทุกคน สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ครับทุกคนครับเป็นคอนเทนต์หนึ่งที่พี่บังเป็นคนนำเสนอเลยเมื่อกี้เลยสดๆร้อนๆเลย
เออ
การเมืองกำลังคุกรุ่นเลยหาเรื่องใส่ตัวหน่อยเรา
<laughs> โดนดราม่าอีกแล้ว
มันมีคาเฟ่ของผมไม่แน่ใจว่าเป็นคาเฟ่ของพรรคก้าวไกลเลยหรือเปล่านะแต่น่าจะใช่เปิดอยู่ตรงไอ้นี่เลยนะตรงพรรคเลยนะ
อืม
นะผมพรรคก้าวไกลอยู่บริเวณหัวหมากเมนูเด็ดของเขาแน่นอนเลยกาแฟส้มถูกป่ะแล้วก็มันมีคาเฟ่ของพรรคเพื่อไทยโอ้โห ที่เขาไปกินอะไรมิ้นช็อกว่ะ เดี๋ยววันนี้ครับทุกคนครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดี๋ยว VS กันเลยคาเฟ่พรรคก้าวไกลกับคาเฟ่เพื่อไทยถ้าสมมุติจะด่าไปด่ามันนู่น
ไม่ได้ทุกคน
ถ้าจะด่าก็ตามไปด่ามันคอนเทนต์มันนะคุณนะครับผมเดี๋ยววันนี้ครับทุกคนครับเดี๋ยวพาไปดูกันว่าคาเฟ่2ที่เดี๋ยวเราประชันกันเลยฮะคาเฟ่2ที่พรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลไม่มีงดออกเสียงแน่นอนฮะทุกคนครับนี่
เ
แล้วพวกเราออกเสียงกันเต็มที่
ออ
แล้วผมไอ้เหี้ยออกเสียงกันมั่งพวกมึงอะ นี่ดอมเว้นดอมเว้น ดอมเซเว่นก็โดนเหมือนกันฮะการเมือง มันเกี่ยวข้องหมดนะคุณ
ใช่
ถูกปะไม่ว่าร้านไหนอะเดี๋ยวคนมาจะมาดราม่าคราวที่แล้วอะคราวที่แล้วที่ผมไปถ่ายก๋วยเตี๋ยวโปรดอะไรของไอ้บะหมี่อะบะหมี่ลุงตู่อะ
อ่ามี ฮะ
โดนอะ
เอามีด้วย <laughs>
โอ้โห หาว่าผมเป็น FC ลุงตู่
อ๋อ
กูด่าจนจะติดคุกอยู่แล้วเนี่ย จริงๆมันก็ไม่เกี่ยวกันนะอาจารย์ว่าไหม
ใช่ใช่
อาหารก็ส่วนอาหารแยกไปนะครับผมทุกอย่างมันก็เกี่ยวข้องกับการเมืองหมดแหละต่อให้เซเว่นเองอ่ะผมว่าทุกคนก็รู้แหละมันก็เกี่ยวข้องกับการเมืองนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเรียกว่าอย่าดราม่ากันนะทุกคนนะ
อืม
ดูเอาความบันเทิงแล้วก็ดูเอารีวิวไปว่าแต่ละที่เนี่ยมันมีอะไรน่ากินบ้าง มีความแตกต่างกันอย่างไร เมนูที่เขาฮิตๆกันสำหรับกาแฟส้ม กับกาแฟมิ้นท์ช็อก
อืม อ่า
มันเป็นยังไงแล้วคุณคอกาแฟด้วยไง
เหรอ
เนี่ย
เหมือนคลิปนี้ผมจะโดนคนเดียว
<laughs> ตายแล้วไม่กินกาแฟว่ะเรา
เออเราไม่ค่อยกินไง
ตายแล้ว
เต็มเต็ม
ก็ต้องคนเต็มเต็มเลยทีเนี้ย <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวพาไปกันนะผมชื่อร้านเนี่ยเดี๋ยวบอกกันอีกทีข้างหน้า
ได้ฮะ
แต่ว่าหลักๆเนี่ยคืออยู่ที่ห้วยขวางที่หนึ่ง
อ่า
หัวหมากที่หนึ่ง
ใช่ฮะ
ไม่ไกลกันนะ ทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อาคารอนาคตใหม่ครับทุกคนครับเรียกว่าเป็นที่ทำการของพรรคได้ไหม
อืม
ของพรรคก้าวไกลนะแล้วก็นี่ฮะทุกคน บนชั้น2ของอาคารนี้ครับทุกคนครับจะมีร้านคาเฟ่เป็นทั้งคาเฟ่เป็นทั้งบาร์
อืม
เพราะว่านโยบายของพรรคเขาสนับสนุนสุราก้าวหน้าอยู่แล้วแต่ว่าเขาขายเป็นเวลานะคุณก็จะมีเป็นพวกสุราท้องถิ่น
อืม
นะพวกเบียร์คราฟต์ต่างๆมีขายอยู่ข้างบนด้วยนอกจากพวกคาเฟ่เครื่องดื่มกาแฟต่างๆเนาะนะครับผมแล้วก็นี่ ไอตัวนี้
อะไร
ผมไม่
ขัดกับนโยบายพรรคมาสลับกันไปนิดนึง PR ก้าวหน้าสุราถอยหลังนะตัวนี้
อ๋อ <laughs> ดัน PR ก่อน
<laughs> เหล้ากินไม่ได้แต่ดัน PR ตัวนี้ PR ขอให้ก้าวหน้าไปก่อน
เออ
นี่ครับทุกคนครับเรียกว่ามาถึงกันแล้วนะครับผมสำหรับคาเฟ่ของพรรคก้าวไกลนะครับผมมีชื่อว่าโซบาครับทุกคนครับแล้วผมใครจะตามมานะตรงนี้คือ
ใช่ หัวมาก12
หัวหมาก12ครับทุกคนครับก็คือรามคำแหงหรือบางกะปินี่แหละ
ใช่ ใช่
หัวหมาก12ครับเข้ามาในซอยนิดเดียวจะถึงเลยอาคารนี้อาคารอนาคตใหม่ผมขึ้นไปสำรวจคร่าวๆแล้ว
เป็นไง
ไอ้เหี้ยคนเยอะกว่าอเมซอนอีก
เออใช่
จริงไปคุณ
<laughs> นะ
ขึ้นไปดูกันว่ากาแฟส้มฮะรสชาติจะเป็นยังไงผมไป แล้วผมนี่ฮะทุกคนดูคุณทุกคน
ลืมเลย
ใช่เยอะมาก
ไม่รู้วันนี้มีอะไรด้วยเนี่ยเราก็ดุ่มๆมาเนี่ยเดี๋ยวเรารอคิวกันแล้วก็เดี๋ยวลองสั่งเมนู signature ของเขาเมนู signature ของเขาเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ3อย่างอย่างแรกเลยคือกาแฟส้ม
ใช่
เอาบอกก่อนเลยหนึ่งคือกาแฟส้มกาแฟที่คุณพิธาเขากินออกสื่อ
แต่ผมกินมานานแล้วกาแฟส้ม
ฮะ
กินมานานแล้ว
อ๋อก็คือไม่ยอมว่างั้นเถอะมึงจะเคลมเข้าตัวมึง
ไม่ใช่
ว่ากระแสมาจากมึงว่างั้นเถอะ ก็คือเอากระแสกาแฟส้มมาจากมึง
ไม่ใช่
มาจากมึงเลยว่างั้นเถอะแล้วก็จะมีนี่ฮะทุกคน เขาก็ไม่ยอมกันนะ
เออ
เขาก็ไม่ยอมกันนะของเพื่อไทยเขามีฮิตมิ้นช็อกเนี่ยที่นี่ทำประชาช็อกนะ
เออ
ไม่ใช่ ประชา
สีชมพู
อ๋อประชาชนช็อก
ช็อกเลย
ประชาชนช็อก ประชาชนช็อกเลยอะ ไม่เห็นชอบครับ ไม่ออกความเห็นครับไม่เห็นชอบ
เออไม่ออกเสียง
ประชาช็อกครับทุกคนครับครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งคือเป็นน้ำส้มคล้ายๆอิตาเลียนโซดานะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองสั่ง3เมนูนี้ฮะผมสอบถามมาเรียบร้อยเดี๋ยวเราสั่งกันดีกว่าฮะทุกคนครับเดี๋ยวสั่งกันแล้วก็เดี๋ยวไปรีวิวให้ดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงสำหรับคาเฟ่ของพรรคก้าวไกลครับ
อ่า
ใช่
ผมหรือโซบาครับทุกคนครับ
อเมริกาโน่ส้ม
นี่ฮะทุกคนชัดเจนฮะเพราะว่าหลักๆเขาเนี่ยเขาจะเล่นเป็นธีมส้มนะ เครื่องดื่มส้มไซรัปส้มนะผมน้ำหวานส้มมันต้องคนก่อนไหม
ใช่ต้อง
อ๋อต้องคนก่อนด้วย ก็เถียงเขาไม่ได้แล้วเขาบอกว่าเขาผลักดันมันนะ เขาบอกว่ามันมาจากเขาไง ตัวเนี้ยแล้วก็ไปเถียงเขายากหน่อยอ่ะ นี่ เรียบร้อยฮะทุกคน
อ่า
ราคา50 บาทครับแก้วนี้ราคาไม่แพงนะกาแฟส้มตัวนี้ครับทุกคนครับ
ไม่แพง
คือกาแฟเนี่ยจริงๆกาแฟบางสายพันธุ์บางยี่ห้อเนี่ยมันจะมีรสเปรี้ยวอยู่แล้ว
ใช่
กาแฟเปรี้ยวส้มก็มีรสเปรี้ยว
อืม
แล้วก็เติมหวานเข้าไปกินแล้วสดชื่นดี
สดชื่น
ประชาช็อกครับทุกคนครับสี่แยก layer มาแบบนี้แต่ผมว่าตัวนี้กินแยก layer ได้อยู่
ได้
นะเดี๋ยวผมจะลองแยกตัวโกโก้ด้านบนก่อน
ง่าย
อ่ะให้คุณลอง ด้านบนก่อน ตัวโกโก้เข้มข้นไหมประมาณหนึ่ง
ใช่
ไม่ใช่แบบร้านที่มันเน้นขายโกโก้มันจะมีร้านที่ขายโกโก้แล้วมันจะมีความขม
ผม
ความข้นข้นแบบจนครากอ่ะไปผลักดันแต่ส้มไงไปผลักดันแต่สุราโกโก้คุณก็ต้องเอาด้วยนะ
โคตรแท้
คู่กันเลยกับนมเย็น
คนอาจจะเข้ากันก็ได้
คนเข้าไปแบบนี้
มีรสชาติขึ้น
มีรสชาติขึ้นแต่ไม่ได้เข้มขึ้นนะแต่มีรสชาติขึ้นมันไม่ได้เป็นโกโก้แบบเข้มข้นจนมันครากนะตัวนี้นะ มีกลิ่นนมเย็นอ่อนๆนมเย็นก็ไม่ได้แย่งซีนโกโก้นะโอเค
อืม
อ่า
โอเคแล้วก็ตัวสุดท้ายของนัทฮะทุกคนนะตัวนี้70 บาทมีสตรอเบอรี่มีอะไรนะสตรอเบอรี่แอปเปิลพีชอะไรสักอย่างละ
อ่า
ราวๆเนี้ยคุณลองไหม
อ่าได้
คุณมาลองไหมคุณมาลองไหม มันเหมาะกับชาชักมากกว่าตอนนี้
<laughs> มันต้องมีท่าด้วยไง ไอ้สตรอเบอรี่ข้างล่างเขาอะเข้มข้น
มันเป็นสตรอเบอรี่ใช่ไหมข้างล่าง
ใช่ข้างบนคือแอปเปิล
ข้างบนคือ
แอปเปิล
แอปเปิลพีช
อ่า
มีกลิ่นพีชไหม
มีนิดๆแต่แอปเปิลมันจะนำกว่านะ
มีนิดๆอ๋อแต่ผมชอบตรงหนึ่งเว้ยทุกคน
เออ
ถ้าใครดูใกล้ๆเนี่ยมันจะมีเห็นว่าข้างล่างมันจะมีเป็น glitter ทองๆมาด้วยเห็นไหม
อ่าใช่
เห็นไหมมันจะมีเป็น glitter ทองๆมาเห็นไหมทำให้มันดูสวยขึ้นนะทุกคนนะแล้วผมลองชิมแยก layer โอ้โห
ใช่ไหม
เฮ้ยข้างล่างดีว่ะ
ข้างล่างข้นเลยอะ
ข้างล่างสตรอเบอรี่เหมือนเป็นสตรอเบอรี่พีชมากกว่าหรือมันปนกันไปแล้วผมก็ไม่รู้นะ
เออเออ
หวานอมเปรี้ยวกลิ่นสดชื่นเลยตัวนี้ใครชอบแบบสดชื่นสดชื่นนะข้างบน
อ่า
โซดา
เอาเหรอมันไม่ได้มีแอปเปิลด้วยเหรอ
ข้างล่างมันผสมมาแล้วแอปเปิล พีช
อ๋อ
สตรอเบอรี่แล้วข้างบนเป็นโซดาเป็นผมชอบตัวนี้
อ่า เอาเหรอทั้งสามตัวเนี่ยนะ
ถ้ามา3ตัวนะผมเอาตัวนี้หนึ่ง ตัวนี้ผมกินได้
อ่า
2ตัวนี้ผมเอาอันนี้ผมก็เอาแต่ผมไม่เอาตัวนี้
<laughs>
<laughs> ตัวนี้ผมไม่เอา
ตัดทิ้ง
ตัดทิ้งคุณมาคุณจะรู้สึกบรรยากาศอบอุ่นเลยมีขายเครื่องดื่มมีขายแอลกอฮอล์
อ่า
มีขายของกินเล่นนี่จุ๊กจุ๊กจุ๊กจิ๊กนี่แบบนี้ ราคาไม่แพงครับทุกคนครับนะผมเดี๋ยวเราไปอีกพักหนึ่งสำหรับคาเฟ่พรรคเพื่อไทย นะช่วงนี้กำลังคุกรุ่นกันเยอะ
เออ
นะผมเดี๋ยวไปดูสิเดี๋ยวไปเปรียบเทียบให้ดูกันว่า2อันยังไงรสชาติยังไงราคายังไงครับผมไปตัวนี้
อ่า
ทุกคนครับมาเมื่อกี้นี้เราแวะกินข้าวกันนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้มาถึงนี่แล้ว OAI Tower ครับทุกคนครับถ้าดูจากป้ายเนี่ยจะเห็นเลยมีพรรคเพื่อไทยครับเป็นที่ทำการพรรคเพื่อไทยลงมาอีกนิดนึงฮะทุกคนครับ Think Lab ครับทุกคนครับ Think Lab Creative Space and Cafe คาเฟ่ที่เป็นที่มาของศัพท์คำว่ามิ้นช็อกเข้าไปดูไหมว่ามิ้นช็อกของที่นี่เนี่ยมันจะเด็ดขนาดไหนตรงนี้ตรงไหนเนี่ยคุณ
เพชรบุรีตัดใหม่ครับ
นี่ทำไมมึงคล่องปากเลยวะเพชรบุรีตัดใหม่นะ
เอามันเยอะ
อ่ะกูยอมเลยละกัน <laughs> ไม่แถด้วย
ไปฮะทุกคนเราหาคาเฟ่กันไม่รู้อยู่ตรงไหนด้วยแต่อยู่อาคารนี้แน่ ใช่ครับป๋าอยู่ไหนอะ ตรงนู้นเลย จัดไปขอบคุณครับป๋า
ดีนะเขาไม่ไล่
ปกติเราโดนแล้วนะ
โดนแล้วไป
ไปแล้วโอ้โหแสดง คุกกุ่นแล้วทุกคน ไปเอาไปดูกันครับทุกคนข้างใน นี่ครับทุกคนครับอันนี้ วันนี้น่าจะมีการประกาศข่าวอะไรสักอย่างนะกล้องเกิ้งเต็มเลย
เออ
แต่ว่าหลักๆนี่ target ลูกค้าเขาแตกต่างกันจากเมื่อกี้เลยนะเมื่อกี้นี่คือวัยรุ่นของที่นี่ก็จะเป็น
ใหญ่
คุณลุงคุณป้านะคุณพ่อคุณแม่เสื้อแดง พี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่อะไรขายดีสุดตอนนี้
ก็ต้อง choc mint ครับแล้วตอนนี้
ชัวร์เนาะ
ชัวร์สุดครับ
ช็อกมิ้น
choc mint mint choc ครับชื่อ
งั้นหนูเอาหนึ่งแก้วอันนี้คือเมนูที่คุณอิงสั่งตลอดนะ
ได้ครับ ใช่ครับ
เอามิ้นช็อกหนึ่งแล้วตัวนี้ออกมาใหม่เลยแตกต่างกันไงพี่
ก็เป็น frost mint ครับก็จะเป็นมิ้นท์สีขาวแต่ว่ารสชาติที่ได้คือกลิ่นมิ้นท์น้อยลงแต่ว่าได้ความเย็นจากคอมากขึ้น
ก็เพิ่มวิปครีม เพราะว่าบางคนรู้สึกว่ากินมิ้นท์เนี่ยมันจะเหมือนยาสีฟัน
ใช่ ใช่บางคนก็กลัวอย่างนั้น
อ่าใช่
งั้นเอาตัวนี้มาลองด้วย
เอา frost mint ด้วยได้
สองเอาตัว honey lemon soda หนึ่งเอา
อเมริกาโน่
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 มีน้ำส้มมีผสมส้ม
มี น้ำส้ม
จริงเหรอมีเหรอ
มีมันน้ำส้มมีครับเป็นเมล็ด Signature กับ House Blend Signature ออกเป็นแนวโทน fruity ส่วน House Blend ออกเป็นแนวช็อกโกแลตครับถ้าเกิดจะกินกับส้มจะให้แนะนำเป็น Signature
เอา
จัดไปพี่เลยก็ต้องเชื่อพี่แหละ
ก็จะเป็น 90 บาทเนาะแล้วก็บวกส้มก็บวก10 บาทนะครับ510 บาทครับขอบคุณมากเลยครับ
นี่ครับพี่ เปิดทุกวันไหมพี่
เปิดทุกวันครับที่นี่
ได้ครับพี่เดี๋ยวรอชิม
ได้เลยครับ
ผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอชิมกันครับทุกคนครับว่ามิ้นท์ช็อกรสชาติเป็นไง ผมอาจจะไม่เห็นชอบก็ได้
พี่บังก็ไม่ออกเสียง
ตัวนี้ก็ไม่ออกเสียงก็ได้ก็เป็นไป
งด
ก็ไม่รู้อะไรเลยนะคลิปเนี้ย
ได้นะ ก็เป็น <laughs> ก็งดออกเสียงก็เป็นไปได้นะ
เหมือนมีใครถืออะไรมาข้างหลัง
หาที่นั่งเอีย เสียวหลังหันไป คุยไปหันซ้ายหันขวา นี่ชัดๆไปเลย
เออ
เรียกว่าเนี่ยอันนี้ชัดเจนเลยนะอันนี้เมนูด้อมส้มฮะทุกคนฮะ
อ่ะ
อันนี้เมนูด้อมแดงด้อมแดง
เป็นช็อก
ช่วงนี้นี่ต้องห่างๆกันนิดนึงห่างๆกันหน่อยช่วงนี้ห่างๆกันหน่อยของผมเมนูที่สั่งมาครับตัวนี้เลย ช็อกมิ้นท์ครับทุกคนครับเมนูที่คุณอิงลูกทักษิณชินวัตรนะกินเป็นประจำส่วนพี่บังครับเขามีให้สั่งแบบนี้ด้วยนอกจากอเมริกาโน่เขาจะมีเป็นให้ add on ส้มไว้ข้างล่างด้วย
ใช่
แล้วผมราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ร้านนี้เหมือนราคาสูงกว่าแก้วนี้ครับทุกคนครับช็อกมิ้นท์ตัวนี้ราคา90 บาท
ใช่
ส่วนพี่บังเมื่อกี้อเมริกาโน่เย็น
อืม
บวก add on เป็นน้ำส้มเข้าไป100 เดียวเหรอ 100เหรอ
100 ได้ 90บวกส้ม10 บาท
90 บวกน้ำส้ม
อ๋อ 10 100เดียวแพงกว่ากันครึ่งๆนะลองชิมแบบยังไม่คนก่อนนะ
อ่ะ
ไอตัวโกโก้ข้างบนก่อนนะ
ก็
เข้มข้นกว่าความถ้าเข้มข้นอ่ะดูง่ายๆเลยมันจะมีความขมของโกโก้นะตัวนี้มีความขมของโกโก้เข้ามานิดนึงมีความเข้มข้นของโกโก้มากกว่าแล้วก็มือนี้เข้าไปได้กลิ่นตัวมิ้นท์เลย
ใช่
คนแบบนี้เลย
อืมชื่นใจ
มันสดชื่นอร่อยไหมผมใครที่ไม่ได้เกลียดกลิ่นมิ้นท์น่ะ
อืม
ผมว่าน่าจะชอบนะรสชาติมันจะสดชื่นมีความขมนิดนึงตบตูดท้ายๆกินแล้วเย็นๆสว่างๆสดชื่นสดชื่นหน่อย อร่อยครับตัวนี้อร่อยเลยอร่อยเลยผมว่าเข้ากันมากกว่าตัวนมเย็นนี่แล้วของพี่บังเรียบร้อย
อเมริกาโน่น้ำส้มคนแล้ว
ผสมยัง
ผสมแล้ว
สีดูแพงกว่าแพคเกจจิ้งดูแพงกว่าครับผมแล้วก็ราคา
อืม
ก็แพงกว่า
แพงกว่าด้วย
ก็แพงกว่า ครึ่งหนึ่งอ่ะลูกพี่ไปก่อนเลย
อันนี้ชัดกว่าชัดกว่า
อันนี้กลิ่นส้มชัดแล้วความขมไม่เท่าอันนั้นนะแต่เอาจริงๆถ้าใครชอบกลิ่นกาแฟชัดๆนี่อันนู้นนะแต่อันนี้เนี่ยจะเด่นของส้มมากกว่าราคาห่างกันครึ่งหนึ่งแต่ว่ารสชาติไม่ได้โดดกันมากอยู่แค่ว่าอันนี้ส้มนำกาแฟ
อืม
อันนู้น กาแฟนำส้ม
กาแฟน้ำส้ม
ผมจะรู้สึกว่าอันนี้จะเข้าปากคนไม่กินกาแฟมากกว่าอ่ะผมลองตัวใหม่เขานี่ทุกคนเป็นตัวเมนูช็อกมิ้นท์ตัวใหม่เป็นรสชาติมิ้นท์นะแต่เบากว่าแล้วก็เป็นตัวนมสีขาวตัวนมสีขาวแต่ตอนนี้น่าจะไปหมดแล้วแหละนมขาวอะไปหมดแล้ว
อืม
พี่เจ้าของเขาบอกว่ากลิ่นมิ้นท์จะอ่อนกว่าแต่ผมรู้สึกว่ามันชัดกว่าอีก
อืม
อันนี้คือ honey lemon soda 70 บาท
นะ
อันนี้มันก็ไม่ได้เปรี้ยวจัดอะกลิ่นรสมันจะอ่อนๆหน่อย มันได้กลิ่นน้ำผึ้งหอมๆเบาๆจางๆแล้วก็โซดาลอง
เพราะฉะนั้นวันนี้ครับทุกคนครับสรุปได้เลยวันนี้เราพามาคาเฟ่2ที่ที่แรกคือคาเฟ่ของพรรคก้าวไกลนะครับผมเขาเปิดอยู่ที่ตึกอนาคตใหม่ครับทุกคนครับตรงนั้นคือหัวหมากอยากกินกาแฟส้มนะครับผมหรือว่าอยากกินประชาช็อกอยากหาคาเฟ่ที่ราคาดีๆที่นั่นตอบโจทย์ครับทุกคนครับไปได้ไม่ว่าจะสีไหนก็แล้วแต่แล้วก็มาที่นี่ครับทุกคนครับตัวนี้คือคาเฟ่ติ้งแลบครับผมอยู่ที่ตึก OAI ตรงเส้นเพชรบุรีตัดใหม่ราคาจะสูงกว่าที่นั่นหน่อยแต่ก็แลกมากับเกรดที่มันเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับผมตรงนี้มิ้นท์ช็อกรสชาติดีครับทุกคนครับราคาแพงหน่อยแต่อร่อยแน่ถามว่าชอบที่ไหนมากกว่าการสองที่ผมว่ามาได้ทั้งคู่ครับเพราะฉะนั้นใครถูกปากแบบไหนตามมาได้แล้วผมการเมืองไม่เกี่ยวครับทุกคนครับตามมาชิมได้ตามมาอุดหนุนพี่เขาได้
ใช่ อืม ครับ
แล้วผมคร่าวๆประมาณนี้คลิปนี้เรียกว่าทำคอนเทนต์ให้ดูกันเพื่อความบันเทิงเนาะแล้วก็คลิปหน้า
อืม ใช่
จะพาไปทำคอนเทนต์ที่ไหนเกี่ยวกับอะไรจะเป็นอาหารถูก อาหารให้เยอะสตรีทฟู้ดต่างๆหรือเป็นความบันเทิงเกี่ยวกับอาหารยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม
ครับ
EaterOat กลับประเทศไทยแล้วครับทุกคนครับ <laughs> ญี่ปุ่นกลับมาแล้วครับทุกคนครับแล้วผมอ่ะคร่าวๆประมาณนี้ครับใครดูแล้วชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับผมไปแล้วทุกคน ไป